ก็เป็น conflict มาในในโซเชียลประมาณหนึ่งว่าทำไมต้องเอาดารามาพากย์เสียงทำไมไม่ให้นักพากย์ทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็เข้าใจในหลายๆมุมในหลายในหลายๆอย่างแต่ว่าโอกาสนั้นมาให้เราแล้วอะเราเองก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าถ้าเรารับอาชีพนั้นมาแล้วอะเราไปนั่งเราไม่ใช่ดารา ถ้าสมมุติว่าเราได้ลองทำในการพากย์เสียง เราก็รู้สึกว่าเราก็มาพากย์เสียง เช่นเดียวกันกับการมาร้องเพลงผมก็มาร้องเพลงไม่ได้มาร้องไม่ได้มาเป็นดารา ผมมาแสดงผมมาเป็นนักแสดงไม่ได้มาเป็นดารา เช่นเดียวกันกับการพากย์เสียงด้วยด้วยด้วยตัว live ดิสนีย์ live action มูฟาซ่าเขาไม่มีการร้องเพลงด้วยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ตอนแรกแอบกลัวเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เราก็ร้องเพลงมาด้วย แล้วก็เคยพากย์เสียงมาด้วย มันแล้วผมก็รอรอรอ reflect รอจากทางแบบว่า feedback เหมือนกันว่าจากคนดูเป็นยังไง แล้วเมื่อวานผมก็มีได้พิมพ์ไปว่าแบบคนที่ดูแล้วเป็นรีวิวไงบ้างผมไปนั่งหารีวิวพากย์ไทยเต็มเลย แล้วผมดีใจที่แบบว่าได้เห็นทั้งแฟนคลับแล้วก็คนข้างนอกอ่ะชื่นชมว่าเออมันมันไม่ได้ติดติดเรื่องเสียงของพากย์ไทยเลย เพราะว่าตัวผมเองได้มีโอกาสได้ดูบ้างแล้ว cut สั้นๆเลยเนี่ยของพี่ณเดชน์ผมรู้สึกว่าพี่ณเดชน์เองก็ผ่านการเล่นละครเวทีมาฟ้าจรดทรายซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันสามารถตอบทุกคนได้เลยว่าพี่ณเดชน์อะไม่ไม่ก็ไม่ใช่คือดาราก็อย่า underestimate ดาราเลย อันเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่แบบอยากจะบอกเหมือนกัน พี่ณเดชน์ผ่านฟ้าจรดทรายมาผมเองก็ดูเขาแล้วผมรู้สึกว่าชื่นชมมากเพราะว่า ทางน้ำเสียงการแสดงการร้องเพลงของพี่ณเดชน์คือทำออกมาได้ดีมากๆ as แบบ star artist คนหนึ่งเลย แล้วผมก็รู้สึกว่าในในครั้งนี้เราได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่ณเดชน์เหมือนกันว่าพี่เราทำกันผมชอบนะพี่ชอบไหมพี่เขาบอกเราทำกันแบบสะใจมากเลยนะเราเป็นมูฟาซากับสกาที่ถ่ายทอดออกมาได้แบบให้เหมือนให้พยายามเหมือนกับต้นฉบับมากที่สุด อารมณ์พวกเราข้างในเรารู้สึกทุกบททุกคำพูดที่เราพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ดีใจที่คนไปดูอะครับ รับรู้ได้ถึงความรู้สึกบอกว่าไม่ติดไม่ขัดเลย เราเองก็รู้สึกว่ามันเป็นผลตอบรับที่ค่อนข้างดี เมื่อวานผมนั่งอ่านแบบตีสองตีสามแล้วผมก็เลยพิมพ์ว่าโอเคนอนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมันมันต้องมีความกดดันอยู่เหมือนกันนะเพราะเป็นแอนิเมชันระดับโลกเลยสำหรับ เรื่องนี้มูฟาซา
กดดันครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะทีมพี่นักพากย์แต่ละคนนะครับเขาก็พากย์มานานแล้วอีกอย่างหนึ่งรอบนี้เป็นกับดิสนีย์ด้วย แล้วทุกคนอ่ะค่อนข้างมีประสบการณ์มาก เราเองเราก็แบบ ต้องยอมรับว่าครั้งแรกละกันที่ทำงานกับดิสนีย์แล้วก็เป็นแค่ครั้งที่สองของเรางานพากย์
ใช่
มันเลยมันเลยรู้สึกว่าถ้าจะทำแล้วอ่ะ ผลงานผมมันจะต้องออกมาต้องดี มันจะต้องไม่ไม่แค่แบบเอ้ยคุณมาเป็นดาราแล้วคุณมาจากที่ไหนไม่รู้ผมแค่ผมเชื่อว่าดิสนีย์อ่ะเลือกมาอย่างดีแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าพอมันเป็นดิสนีย์ approval อ่ะผมก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูพากย์ไทย แล้วผมผมตอนนี้ผมแค่ดีใจกับผลงานผมแล้วย้อนกลับไปดูแล้วรู้สึกแค่ไม่อายก็โอเค แล้วก็ขอบคุณทางทีมดิสนีย์แล้วก็ทีมพี่นักพากย์ทุกคนด้วยที่แบบ train กันที่ทำงานกันอย่างหนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่จะถามคุณว่าเรา train ยังไงในการเตรียมตัวยังไงเพราะเราการเป็นสกา in character เข้าไปยังไง
ผมมาโชคดีที่ผมมาเป็นคนที่ เป็นคนที่มี skill การลอกเลียนแบบสูงนะครับ skill ก๊อปปี้ค่อนข้างสูง ผมก็จะมีพี่ director voice นะครับเขาก็จะกำกับมาเสียงผม สกาตอนที่เป็นตัวร้ายอ่ะผมยังไม่เคยคิดว่าชีวิตผมจะทำเสียงแบบนั้นได้เขาผมแค่เขาทำแล้วผมก็ลองทำตามแล้วพอพูดไปเรื่อยๆมันก็เริ่มแบบ มันก็เริ่มอิน และนี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผมเชื่อเลยอินมาก
ข้าอาจจะ
อ่าจริงมากเชื่อเลย
ลูกของเจ้า
อะไรพูดทั้งวันน่ะคือเขาอินมาก
เอาที่เอาเอาเอาแล้วอยู่คุณใกล้ตัวเป็นไงฮะ
คือ แป๊บแป๊บเปิดเพลงแล้วก็ร้อง
คือ มันมันสนุกมากมันสนุกมากตรงที่แบบว่า มันมันไปมันไปแบบผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะเป็นแบบเสียงตัวร้ายอะไรแบบนั้นได้เลยเสียงหลงเลยเมื่อกี้ฮะ ใช่ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าได้โอกาสนี้มา
เอาเราเองเป็นคนใกล้ตัวเขาเนี่ยเห็นการทำงานของเขาแบบนี้เป็นไงบ้าง
คือเขาชอบเขาอินคือเขาร้องทั้งวัน เมื่อวานคือเปิดนะแบบ เปิดอยู่ข้างหลังแบบตอนแต่งหน้าทำผมอยู่อะเปิดร้องเพลงเสียงดังว้าวแบบเป็นสกาแบบว่าเต็มที่เลยคือเขาชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วเราก็ดีใจที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้วในสิ่งที่เขาชอบมันก็แบบเป็นโอกาสใหม่ๆของเขาแล้วก็ผมบอกแล้วเขาเป็นคนที่มีความสามารถเพราะฉะนั้นแล้วให้เขาได้โชว์ของได้ปล่อยของออกไปไม่ผิดหวังแน่นอน อืมนั่นแหละครับ ก็ เออ เฮ้ยอะไร แต่เขาเก่งเก่งไหมครับ
ขอบคุณขอบคุณ
เขาเก่งไหมเก่งเออ
เออ
สุดยอด
อ่ะปีใหม่แล้วอยากรู้ว่าเดี๋ยวมีเตรียมของขวัญอะไรยังไงให้กันบ้างไหมคะหรือว่ามีไปเที่ยวที่ไหนพักผ่อนด้วยกันไหม
มีไหมเตรียมของอ่ะ
ไม่บอกไม่บอก
ผมเอาผมพูดแค่นี้ผมเตรียมให้คุณเสร็จแล้ว
เอ้ย
เอาผมเตรียมให้คุณแล้วไงคุณคุณเลือกเองด้วยเนี่ยอันนั้นอ่ะ
อะไร
อันนั้นอะผมเลือกก็คุณเลือกแล้ว
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่นับคุณพูดเองว่าไม่นับ
เอาไอ้อันนี้ไม่เกี่ยวอีกเหรอ อันนี้ไม่นับอีก อ๋อ
เออมีไหม
อันนั้นคือวันเกิด
คือ พูดละกันก็คือเขาไปซื้อนาฬิกามาแล้วมันได้ voucher ผมเลยขอ voucher
แล้วผมให้เขาครึ่งนึงเลยอ่ะได้ voucher มาเยอะมากครับ
โอ้ยนิดเดียว
ก็เยอะอยู่นะไม่นิดนะ
นิดเดียวผมเลยบอกแล้วผมพูดตอนแรกว่า
หลัก